ผ่านมานะครับสำหรับวันเกิดอายุครบ ยี่สิบหก ปีมาหมาดๆสำหรับพระเอกหนุ่มหล่อหน้าใสตงตง กฤษกร งานนี้บอกเลยนะครับว่าทำเอาหลายคนนี้อึ้งเมื่อเห็นของขวัญสุดเซอร์ไพรส์จากน้องเบส แฟนสาวของเขานะฮะจัดใหญ่เลยครับทำป้าย แอล อี ดี กลางเมืองนะฮะขนาดเจ้าของวันเกิดยังตะลึงเลยไปชมกันครับ
มัน อลังการงานสร้างมากนะฮะ คือ ไม่คิดว่าจะมีตัวเองเนี่ยไปอยู่ที่ ที่จอบิลบอร์ดที่อยู่เป็นจอ แอล อี ดี ที่อยู่เซ็นทรัลเซ็นทรัลเวิลด์ฮะ คือ นึกว่าตัวเองไปแบบเป็นพรีเซนเตอร์หรืออะไรสักอย่างนะฮะ คือ ตกใจเหมือนกันต้องบอกว่าตอนนั้นผมเพิ่งถ่ายละครเพิ่งเสร็จนะครับ ในช่วงตอนเย็นครับ แล้วแล้วน้องเบสก็ส่ง ส่งรถเนี่ยมารับ แล้วแบบวันนั้นเนี่ยคือเหนื่อยมาก เหนื่อยแบบเหนื่อยมากจริงๆ แล้วพอน้องเบสเอารถมารับเนี่ย ผมขึ้นรถปุ๊บผมหลับหลับเลย แล้วลงรถอีกทีอยู่ตรงไหน มองขึ้นไปเห็นตัวเองอยู่ อยู่จอ แอล อี ดี Central World ฮะ ตอนแรกก็นึกว่าตาฝาด เพราะว่าผมลงปุ๊บแล้วผมเหมือนเห็นช่วงท้ายๆมั้งฮะ แล้วนึกว่าเพิ่งตื่นนึกว่าฝัน แล้วแบบว่าเอ๊ะใช่เหรอเปล่าวะอะไรเงี้ย แต่ แต่ แต่เบสก็บอกว่าเบสทำให้อะไรเงี้ย ผมก็เลยเดินเบสน้องเบสพาไปดูใกล้ๆ ไม่คิดว่าจะจะทำขนาดนี้ครับ เพราะว่าผมอะเห็น คือผมอะมาหาน้องทุกวัน เพราะฉะนั้นผมจะเห็นน้องเนี่ย เห็นน้องแบบว่ากดโทรศัพท์อะไรไม่รู้แล้วผมบอกว่าทำอะไรอะน้องก็จะแบบไม่บอกไม่บอก ผมก็นึกว่า รู้แค่ว่าจะพาไปร้านอาหาร รู้แค่ว่าจะแบบจะพาไปทานข้าว แต่ไม่รู้ว่าจะพาจะพาไปดูแบบจอ แอล อี ดี ขนาดนี้ฮะ ก็เลยแบบว่า เอ้ย จะทำ <laughs> ทำกันขนาดนี้เลยเหรอ
ส่วนเรื่องงานแสดงนะครับ ตงตงเองก็บอกว่าเร็วๆนี้มีละครเรื่องใหม่มาให้แฟนชมๆกันแน่นอนนะฮะตอนนี้ก็กลับมาถ่ายทำละครได้แล้ว แต่มาตรการในการถ่ายทำเนี่ยตอนนี้ก็เข้มข้นมากขึ้นตามสถานการณ์ครับ
การถ่ายทำหรือว่าการใช้ชีวิตในกองเนี่ยก็จะต้องปรับตัวอีกเยอะเลย เพราะว่าเราปรับเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตในกองใหม่หมดเลยนะครับ ด้วยมาตรการอะไรหลายๆอย่างนะ เมื่อก่อนแบบจากที่แบบนั่งกินข้าวด้วยกัน ตอนนี้ก็ต้องนั่งแยกกัน ช่วงเวลาไหนที่แบบว่า อยู่ในกอง คือแค่ถ้าไม่ได้กินข้าวก็ต้องใส่แมส คือว่าห้ามห้ามไม่ใส่เลยเนี่ย อย่างใส่เสื้อผ้า คอสตูมอะไรอย่างเงี้ยฮะ ปกติปกติก็ ทางคอสตูมทางก็จะช่วยๆกันแต่งตัว ตอนนี้เราจะ เว้นระยะห่างโดยการที่เราจะต้องไปหยิบจับเสื้อผ้าเองแล้วมาใส่เอง เขาจะมีหน้าที่บอกว่า เอ้ย ฉากนี้ตัวนี้นะ ฉากนี้ตัวนี้นะ ครับ แล้วก็โอ้โห เยอะ เยอะมาก ก็คือว่าเป็นอะไรที่เราเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ